เฮ้ยคุณโยสวัสดีครับ
ใช่อ่ะ
เฮ้ยพี่อู๋ก็มานะ เห็นพี่อู๋
เอ้ยไอ้กัปตันเหรอ
แวบๆมาเมื่อกี้
เอ้ยนี่ไงพี่อู๋สวัสดีครับ
พี่อู๋สวัสดีครับ
พี่อู๋อยู่เหรอพี่อู๋สวัสดีครับ
เจมส์เจมส์
หืม
เจมส์
ครับ
เอาฟิลเตอร์เอาฟิลเตอร์
เอาเลยนะ
เอาฟิลเตอร์นี้ออกไหม
เอาฟิลเตอร์ออกทำไมอ่ะ
ชอบอ่ะไม่ไม่ชอบอ่ะ
ไม่ชอบเหรอชอบฟิลเตอร์ไหนอ่ะ
เออ เอา
เอ้า แล้วเป็นไรเนี่ยทำไมต้องทำตามที่เขาสั่งด้วยเนี่ย
เออ
ฮะ
เสียงเสียงดังไปปะ
ไอ้นี่ก็ยอมคนง่ายเว้ยไอ้เจมส์เนี่ย
พี่กัปตัน
อะไรนะครับ
มึงก็ยอมคนง่ายเหมือนกันนะ
เอ้าก็เขาบอกอะไรเราก็ทำตามแค่นี้
โอ้เสียงเสียงเสียงกูดังไปปะเพื่อน
โอ้เสียงคุณนี่มันมันเล้าเล้าฉานเอ้ยไม่ใช่เสียงคุณนี่มันดังกึกก้องกังวานเหมือนกันนะครับ
เจมส์
เสียงเล้าฉานคืออะไรวะ
ใช้คำว่าล้าฉาน